ท่ามกลางความเคลื่อนไหวของตลาดคริปโตนะครับ มี altcoin ขนาดกลาง 3 ตัวกำลังสร้างความน่าสนใจ ด้วยเทคโนโลยีและก็แนวทางเฉพาะตัวเลย Walrus Virtuals และ Morpho กำลังแสดงให้เห็นถึงทิศทางใหม่สำหรับ Web3 ที่แตกต่างออกไป ภาพรวมตลาดคริปโตยังคงแสดงความผันผวนอยู่ แต่ก็มีสัญญาณบวกปรากฏขึ้น วันนี้เราจะมาสำรวจ altcoin ขนาดกลาง 3 ตัว ที่มีการพัฒนาโดดเด่น มีปัจจัยเร่งที่น่าสนใจ และก็แสดงศักยภาพการเติบโต คือ Walrus ผู้นำด้านการจัดเก็บ และควบคุมความเป็นส่วนตัว Virtuals ผู้ริเริ่มเศรษฐกิจ AI ใน DeFi และก็ Morpho แพลตฟอร์มให้กู้ยืมที่แสดงความแข็งแกร่ง ก็ขอเชิญชวนกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง COIN101 กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสำคัญในโลกคริปโตและการลงทุน เริ่มกันที่ตัวแรกเลย Walrus เป็นโปรโตคอลจัดเก็บแบบกระจายศูนย์ทำงานอยู่บน SUI เขาวางตัวเองเป็นเหมือนชั้นการจัดการสำหรับ Web3 ที่กำลังพัฒนาขึ้นมา
ใช่ค่ะ หน้าที่แกนหลักของ Walrus ก็คือ บริหารจัดการเรื่องการจัดเก็บ ความพร้อมใช้งานของสิ่งที่จัดเก็บนั้น แล้วก็จุดสำคัญเลยนะคะที่สร้างความแตกต่าง คือการนำเสนอ Seal
Seal มันคืออะไรเหรอครับ
มันคือระบบจัดการกุญแจเข้ารหัสแบบกระจายศูนย์ค่ะ
อ๋อ ระบบจัดการกุญแจแบบกระจายศูนย์ คือทำให้เข้ารหัสแล้วก็กำหนดเงื่อนไขการเข้าถึงผ่าน Smart Contracts ได้เลย
ถูกต้องค่ะ
ลองนึกภาพง่ายๆ ก็เหมือนเราสร้างกลไกใส่รหัสผ่านที่ซับซ้อนมากๆ ตั้งเงื่อนไขได้ให้กับคลังเก็บของ Walrus แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ระบบ Seal เนี่ยช่วยให้กระบวนการเข้ารหัส อัปโหลด ให้สิทธิ์เข้าถึง มันเป็นอัตโนมัติไปเลย เฉพาะคนที่มีเงื่อนไขตรงตามที่กำหนดถึงจะเข้าถึงได้ แล้วการที่มันเป็นแบบกระจายศูนย์ก็หมายความว่าไม่มีจุดควบคุมกลางจุดเดียว มันก็ปลอดภัยสูงขึ้นจากการโจมตี ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ คือก้าวสำคัญที่นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า ความเป็นส่วนตัวที่ต้องโปรแกรมได้ หรือ programmable privacy มันมีประโยชน์มากกับเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างเช่น เวชระเบียน
เวชระเบียน เช่น
ลองคิดภาพดูนะสว่า เราตั้งโปรแกรมให้สิทธิแพทย์เฉพาะทางเข้าถึงประวัติคนไข้ได้แค่ 72 ชั่วโมง พอหมดเวลาก็เข้าไม่ได้แล้ว หรือการจัดการชุดสำหรับฝึก AI ก็ควบคุมได้ละเอียดเลยว่า ใครหรือ AI ตัวไหนเข้าถึงส่วนไหนได้บ้าง
โห น่าสนใจมาก แสดงว่าควบคุมได้ละเอียดจริง ๆ แล้วระบบนิเวศเขาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
กำลังโตเร็วเลยค่ะ ตอนนี้มี 178 โปรเจกต์แล้วที่สร้างอยู่บนนั้น
178 โปรเจกต์ มีตัวอย่างเด่นๆไหมครับ
ก็มี Talis ที่เป็น NFT Marketplace นะคะ เขาใช้ Walrus ช่วยประมวลผลบนเชนให้เร็วขึ้น จะได้ใช้ AI Agents ได้ไวๆ
และมีอะไรอีกครับ
มี Plume เป็นโปรโตคอล RWA สินทรัพย์ในโลกจริงนะคะ ก็ใช้ Walrus ตรวจสอบยืนยันสินทรัพย์ แล้วก็มี Open Gradient อันนี้ใช้ Walrus เข้าถึงฝึกโมเดล AI เลย นอกจากนี้ก็มีพวกเกม ความบันเทิง โครงสร้างพื้นฐานอย่าง Crossmint ก็มาช่วยเรื่อง API สำหรับ Wallet ด้วย
การเติบโตดูดีทีเดียว แล้วเรื่องที่เขาร่วมมือกับ Google ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้น่าจับตามากค่ะ Walrus กับ Sui กำลังทำงานร่วมกับ Google ในโครงการชื่อ Agentic Payments
Agentic Payments
ใช่ค่ะ เป็นระบบอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนด้วย AI เต็มรูปแบบเลย คือให้ AI Agent จ่ายเงินดิจิทัลให้กันเองได้ด้วยคริปโต Sui ก็มีบทบาทเป็นส่วนหนึ่งของโปรโตคอล AP2 ของ Google ซึ่งเป็นกรอบการทำงานให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง เป็นการเชื่อมโลก AI กับการเงินบนบล็อกเชน
ฟังดูยิ่งใหญ่มาก Walrus นี่เขาตั้งเป้าจะเป็น Web3 AWS เลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ มุ่งมั่นไปทางนั้นเลย
มูลค่าตลาดรวมก็ประมาณ 530 ล้านดอลลาร์ จัดเป็น Mid Cap อยู่
ใช่ค่ะ ยังเป็นขนาดกลาง
เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อมีนาคม แล้วก็เคยขึ้นไปสูงสุด 73 เซนต์เมื่อพฤษภาคม ดูจากพัฒนาการแล้วก็มีโอกาสท้าทายราคาสูงสุดเดิมได้ในรอบนี้เหมือนกันนะ
เป็นไปได้ค่ะ
แต่เหรียญหมุนเวียนตอนนี้ 1.44 พันล้านจากทั้งหมด 5,000 ล้าน ยังดูไม่เยอะเท่าไหร่
ก็เพราะเพิ่งผ่าน TGE มาไม่นานค่ะ คาดว่าสัดส่วนนี้จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
โอเคครับ ชัดเจนสำหรับ Walrus ทีนี้มาดูตัวต่อไป Virtuals Protocol Token VIRT ตัวนี้ก็เป็นขนาดกลางที่ขับเคลื่อนด้วย AI เหมือนกัน แต่มาในมุมที่ต่างออกไป
ใช่ค่ะ แนวคิดหลักของ Virtuals คือเขามองว่า AI agents กำลังจะเป็น layer ใหม่ที่สำคัญมาก ๆ ในเศรษฐกิจ DeFi เขากำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า Agentic AI Economies
Agentic AI Economies เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยตัวแทน AI
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพ AI agent ที่ทำธุรกรรมเศรษฐกิจต่าง ๆ ใน DeFi ได้เองอัตโนมัติเลย ซื้อขาย ให้กู้ จัดการสภาพคล่อง ตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้
ฟังดูเหมือนโลกอนาคตเลยนะครับ แล้วผู้ร่วมก่อตั้งเขาประกาศเป้าหมายไว้ด้วยนี่ว่า จะสร้างรายได้ 100 ล้านดอลลาร์จาก agent ภายในสิ้นปี 2025
ใช่ค่ะ ประกาศไปเมื่อ 12 กันยายนที่ผ่านมานี่เอง ก็สร้างความสนใจได้เยอะเลย ทั้ง Messari ทั้ง Meme Insider ก็จับตามอง
แล้วสัญญาณการเติบโตจริง ๆ มีให้เห็นหรือยังครับ
เริ่มมีแล้วค่ะ ดูจาก DeFi Llama จะเห็นว่าค่าธรรมเนียมรายปีเกิน 9.2 ล้านดอลลาร์แล้ว ส่วน TVL แม้จะยังไม่สูงมากเทียบกับเจ้าใหญ่ ๆ แต่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ แสดงถึงการยอมรับช่วงเริ่มต้น แล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับ agent นี่โตขึ้นทุกสัปดาห์เลย
มีความร่วมมืออะไรที่น่าสนใจไหมครับ
มีการจับมือกับ Backroom ค่ะ ทำให้มีการผสานรวมที่ลึกขึ้น เปิดทางให้เครื่องมือต่างๆ บน chain เข้าถึง AI agents ที่เก่งๆ ได้มากขึ้น การร่วมมือแบบนี้ก็ช่วยเสริมระบบนิเวศ แล้วก็รักษาโมเมนตัมการพัฒนาไป แม้ราคาโทเค็นจะผันผวนบ้าง
และปัจจัยเร่งระยะสั้นที่น่าจะส่งผลมีอะไรบ้างครับ
ที่ต้องจับตาคือแผนขยาย AI Economic Layer ที่วางไว้ภายในไตรมาส 4 ปีนี้ค่ะ แล้วก็ความคืบหน้าตาม Roadmap รวมถึงการประกาศ partner ใหม่ๆ ด้าน agent พวกนี้จะเป็นตัวชี้วัดการขยายตัวของเศรษฐกิจ AI ที่เขากำลังสร้าง
มูลค่าตลาดรวมราวๆ 680.3 ล้านดอลลาร์ อุปทานสูงสุด 100 ล้านโทเค็น การที่ราคาปรับลงมาช่วงนี้ก็น่าจับตาดูเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นจุดที่หลายคนให้ความสนใจ
โอเคครับ จาก AI สร้างเศรษฐกิจใหม่ ทีนี้มาดูอีกแกนหลักสำคัญของ DeFi เลย คือการให้กู้ยืมกับ Morpho Token MORPHO อันนี้ถือเป็น Lending Layer ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดตัวหนึ่งใน DeFi ตอนนี้เลย
ใช่เลยค่ะ Morpho นี่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นผู้เล่นสำคัญ ด้วยพื้นฐานที่แข็งแกร่งจริง ๆ เขาเน้นเพิ่มประสิทธิภาพการกู้ยืมทำให้เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในวงการ
ประสิทธิภาพที่ว่านี่มาจากไหนครับ
มาจากกลไกการจับคู่แบบ peer to peer ค่ะ ที่ทำงานอยู่บนพูลสภาพคล่องใหญ่อย่าง Compound หรือ Aave ทำให้ทั้งผู้กู้ ผู้ให้กู้ได้เรทที่ดีกว่า ลด spread ที่ปกติจะเสียไปในพูลแบบเดิมๆ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วตัวเลข TVL ของ Morpho เป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่าน่าทึ่งมาก
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ สูงถึง 7.135 พันล้านดอลลาร์ แล้วยังโตต่อเนื่องรายเดือนด้วยนะคะ แสดงถึงความยืดหยุ่น ความเชื่อมั่น แม้จะเพิ่งมีการปลดล็อกโทเค็นครั้งใหญ่มูลค่ากว่า 513 ล้านดอลลาร์
การปลดล็อกใหญ่ขนาดนั้นไม่กระทบความเชื่อมั่นเลยเหรอครับ
ดูเหมือนนักลงทุนบางส่วนจะมองเป็นการเปิดโอกาสให้เข้าถึงโทเค็นมากกว่าค่ะ ประกอบกับการไหลเข้าของอุปทานจากการ staking ก็ช่วยหนุนสภาพคล่องให้โตต่อเนื่อง
แล้วการใช้งานจริงเหรอครับ มีตัวเลขยืนยันไหม
มีค่ะ จาก Dune Analytics พบว่ามีกระเป๋าเงินที่ใช้งาน Morpho มากกว่า 220,000 ใบแล้ว แล้วปริมาณการกู้ยืมรายสัปดาห์ก็โตขึ้นชัดเจน ตัวเลขพวกนี้สะท้อนเลยว่ามีการใช้งานจริงไม่ใช่แค่กระแส
อะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนประสิทธิภาพหลักๆของ Morpho อีกครับ นอกจากกลไก P2P
การผสานรวมกับ Compound ค่ะ การทำงานร่วมกันตรงนี้ช่วยให้ Morpho เสนอผลตอบแทนที่ดีและยั่งยืนได้ โดยใช้สภาพคล่องเดิม แต่เพิ่มประสิทธิภาพการจับคู่เข้าไป
แล้วในอนาคตล่ะครับ Morpho มีแผนจะไปทางไหนต่อ
เขามีแผนด้าน governance ที่จะขยายการทำงานไป chain อื่น ๆ ด้วยค่ะ นอกเหนือจาก Ethereum ที่เป็นฐานหลักตอนนี้ การขยายตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มการเข้าถึงผู้ใช้งานกลุ่มใหม่ ๆ แล้วก็ขยายขอบเขตการใช้งานโปรโตคอล
น่าสนใจครับ มูลค่าตลาด 551 ล้านดอลลาร์
ก็จะเห็นนะคะว่าแต่ละตัวก็มีจุดเด่นต่างกันไป Walrus เด่นเรื่องความเป็นส่วนตัว การจัดการ Virtuals บุกเบิกเศรษฐกิจ AI ส่วน Morpho ก็แข็งแกร่งเรื่องประสิทธิภาพการให้กู้ยืม แต่สิ่งที่เราเห็นร่วมกันคือ การผสานฟังก์ชันที่ซับซ้อนเข้ากับบล็อกเชนโดยตรง มันกำลังก้าวข้ามจากการเป็นแค่ระบบบันทึกธุรกรรม ไปสู่แพลตฟอร์มสำหรับระบบอัตโนมัติที่ชาญฉลาด
เป็นภาพที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ ลองจินตนาการถึงแอปพลิเคชันรูปแบบใหม่ๆ หรือแม้แต่ระบบเศรษฐกิจกระจายศูนย์แบบใหม่ ที่จะเกิดขึ้นได้เมื่อความสามารถเหล่านี้มันโตเต็มที่แล้วก็เชื่อมโยงถึงกันได้ในอนาคต
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฝากติดตามช่อง COIN101 กันด้วยนะครับ